อยาก save ชีททั้ง สามสิบสอง ชีทนี้ออกเป็นไฟล์ Excel อัตโนมัติ ต้องทำแบบนี้ ไปที่ Sheet Source ที่เราตั้งปุ่มเอาไว้กดเลย รอประมาณ หนึ่ง นาที ระหว่างนี้เราก็จะเห็นว่าค่อยๆมีไฟล์ Excel เติมเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เรากำหนดไว้ ครบแล้ว เราก็ยิง Message Box มาบอกว่างานเสร็จแล้ว Excel VBA ทำอะไรได้บ้างตอนที่ สาม อยากจะ save ชีททั้งหมดที่มีอยู่ สามสิบสอง ชีทออกเป็นไฟล์ Excel แบบอัตโนมัติ เราจะเขียนโค้ดยังไง ข้อมูลจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ กระบี่ จันทบุรี เรียงไปเรื่อยๆ จนถึงชีทสุดท้ายของเรา ที่หมายถึงชื่อคนทั้งหลายเนี่ย มันคืออะไร มันคือข้อมูลที่เราได้จากชีท source ชีท source เป็นข้อมูลของยอดขาย แล้วเราก็แยกมันออกเป็นยอดขายของจังหวัด เราก็แยกเป็นหมวดสินค้าต่างๆ จากนั้นเราก็แยกข้อมูลออกเป็น Sales Person ตอนนี้เราอยากจะ save ชีททั้งหมดออกเป็น Excel ไฟล์ชีตต่อชีตเหมือนในโฟลเดอร์นี้ มาดูการเขียนโค้ดกัน เราเริ่มเลย Alternate เอฟ สิบเอ็ด กด Alternate เอฟ สิบเอ็ด ดึงหน้า VBA ขึ้นมา Insert Module หนึ่ง Module ตั้งชื่อว่า Generate Generate Excel File จากนั้นก็เอาชื่อนี้ Copy ไป ผมอยากจะตั้งชื่อเหมือนชื่อเดิม ก็สับแล้วก็ Ctrl V เทคนิคก็คือ Loop ไปที่ชีตทุกชีตนับตั้งแต่ชีตที่ สาม พอข้อมูลของเรามี สอง ชีตแรกชีตของข้อมูล จากนั้นตั้งแต่ชีตที่ สาม จะเป็นชีตที่เราอยากจะดึงออกไปเป็น report ว่าแล้วเราก็ประกาศตัวแปร หนึ่ง ตัวแปร dim i as long ตอนนี้ผมอยากจะเอาตัวแปร i รับค่า sheet index ของชีตแต่ละชีตฉะนั้นผมจึงประกาศตัวแปรเป็น i ที่เป็นตัวเลข for i เท่ากับ สาม to ชีตสุดท้ายของเราเลยนะครับ ก็ไปที่ sheet dot count แบบนี้ next i จากนั้น sheet ที่ i dot copy คำสั่งให้เรา copy sheet ที่ i ออกไป มันหมายความว่าเราจะ copy sheet ไปเพื่อสร้างเป็นไฟล์ใหม่ หลังจากที่เรา save ออกไปเป็นไฟล์ใหม่แล้ว มันจะขึ้นเป็น active workbook เราจึงเขียนว่า active workbook dot save as เราอยากจะ save ออกไปโดยใช้ชื่อของชีตที่เรา loop ไปสร้างให้มันเป็นชื่อของไฟล์ เราจะวางมันลงที่ที่เดียวกันกับไฟล์ของเราที่ตั้งอยู่ จึงใช้คำว่า this workbook dot path and backslash and ชื่อไฟล์ของเรา ชื่อไฟล์ของเรา this workbook dot dot sheet ที่ i Name แล้วก็ตามด้วยสกุลไฟล์ x xlsx เพราะเราอยากจะสร้างเป็นไฟล์สกุล xlsx จากนั้นก็ให้ไฟล์ type เป็นแบบ format file type เป็นแบบ ห้าสิบเอ็ด เมื่อเรา save ออกไปเสร็จแล้วก็จะปิดไฟล์ active workbook close ก่อนจบเราก็จะเขียนคำว่า message box เท่ากับ done แปลว่างานเราเสร็จแล้ว โค้ดก็จบเพียงเท่านี้ ก่อนที่เราจะรันงานของเราก็ save ไฟล์ไว้ จากนั้นก็สร้างปุ่มขึ้นมา ก็ assign macro ไปที่โค้ดที่เราเขียน ก็ไปที่ generate Excel file กดโอเค save ไฟล์อีกสักหนึ่งที ว่าแล้วเราก็กด run ดูเลย ทันทีที่เรากด run Excel ก็จะค่อยๆ สร้างไฟล์ให้เรา ใช้เวลาประมาณไม่ถึง หนึ่ง นาที รอสักครู่ ตอนนี้มันเพิ่มไฟล์มาแล้ว สิบห้า ไฟล์ ยี่สิบ ไฟล์แล้ว เราต้องการทั้งหมด สามสิบสอง ไฟล์นะครับ ยี่สิบแปด ไฟล์แล้ว โอเค ครบแล้ว ทันทีที่ครบก็จะมี message box มาเตือนแล้วว่างานเสร็จแล้ว เพราะเราเขียน message box เอาไว้ กดโอเค เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ทุกไฟล์ที่เราต้องการอยู่ที่โฟลเดอร์เดียวกันกับงานของเราเลย โอเค เป็นโค้ดง่ายๆ เพียงแค่ไม่กี่บรรทัดนี้ก็สามารถทำงานอัตโนมัติได้อย่างรวดเร็ว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์กับเพื่อนๆ ได้มาดูคลิปง่ายๆ แบบนี้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็รอดูเทคนิคตัวต่อไปของการใช้ประโยชน์จาก Excel VBA ติดตามชมได้ครับ ขอบคุณครับ